สำบายดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ สาวหล่ากะมานาอีกเช่นเคย ครบอาทิตย์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สาวหล่ากะ มาอัปเดต ให้ ทุกผู้ทุกคนเบิ่ง สวนสาวหล่าเนาะ นี่จ้าเป็นดอกแล้วก็ เป็น ผลแล้วส่ำหัวไม้ขีดแล้วจ้ะ หลังจากที่เรา รดน้ำมัน พ่นยาพ่นปุ๋ยมัน อันนี้กำลังเกิดขึ้นมาจ้ะนี่ หัวไม้ขีด น้อยๆนี่พี่น้องเห็นบ่ ตาสิอ่อนแฮงนี่จ้ะ สมกับเฮามาดูแล เบิ่งมันเนาะ อันนี้ก็กำลังคันมันบ่หล่นถิ่มเบิดเนาะพี่น้อง คันมันบ่หล่นถิ่มเบิดเฮาก็สิได้กินหมากมัน หัวน้อยๆนี่ ผมเฮามาดูแลรักษามันเฮาก็สิได้กิน ทางนี้ก็กำลัง จ้ะ ลมก็พัดวีวีอยู่ เบิ่งต้นนี้ดู พ่นยาทุกอาทิตย์ โอ้เบิ่งดู จ้ะ ถ้าสิอ่อนให้ยังนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่ แดงเต็มต้นอยู่ดอก สีม่วง จ้ะ ตัวนี้กำลัง เป็นคือกันนี่จ้ะ อาทิตย์หน้าก็บ่ต้องพ่นมันแล้ว เบิ่งต้นนี้ดู อันนี้ก็กำลังเป็นคือกันจ้ะ อันนี้ อยากเห็นยามนี่มันเป็นหมากดกๆเต็มต้นนี่เนาะคือสิสีอ่อนพี่น้อง แต่ต้นนี้บ่ติดนำหมู่จ้ะปีนี้ ถ้าเบิ่งปีหน้าเนาะ เบิ่งต้นนี้จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่วยบักม่วง ตัวนี้กันคือสิเป็นชุดแรกที่มัน ออก ออกกันดอกแล้วมันเป็นหมากเป็นผลให้เรา โอ้ย อันนี้ก็แม่น ตัวนี้เป็นหมากแล้ว มีได้กินแล้วอันนี้กันเป็นต้นแก้วขมิ้นแล้วจ้ะ บักม่วงแก้วขมิ้น เบิ่งพี่น้องวันนี้ เราสิไปตัด ปี ได้ปีกินแล้วเด้อ เอาไปแกงไปต้มไปแกง ตัดปีกันเด้อพี่น้องเอ้ย เชาะอืมได้แล้ว โอ้ย ได้อันหนึ่ง อันหนึ่งอยู่ไสน้อแฟนสาวหลามมีเห็นว่ามีอีกอันหนึ่ง ย่างขึ้น นี่ล่ะจ้ะบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ลมเย็นสวยสวย แต่มันก็เป็นหน้าแล้งแล้วมันก็ร้อนจักหน่อยพี่น้อง นะจ้ะ ส่วนนี้มันก็สิมีแต่บักม่วง บักม่วงเฮา ทางพุ่นก็เป็นลิ้นจี่คือเก่าลิ้นจี่กับบักเงาะ ปลูก อย่างละเล็กละน้อยไป จ้ะ เฮาถ้ามาเบิ่ง อาทิตย์หน้าเนาะอัปเดต สาวหล้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนได้เบิ่งอีกต่อไปเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นทับทิม กำลังสิได้กินหมากพี่น้องเบิ่งดู นี่จ้ะ หน่วยบักใหญ่ กำลังสิได้เป็นกินหมากแล้วอันนี้ก็ทางนี้ก็มี เดี๋ยวเราสิไปตัด ปีทางพุ่นอีกอืม หัวหนึ่งจ้ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเบิ่งดู แดดเต็มฟ้าอยู่ฮ้อนฮ้อนมัน มาเปิดน้ำให้ทุกอาทิตย์ อันนี้ก็ใส่โซลาร์เซลล์เนาะดูดจากสระจ้ะ มาหดน้ำต้นไม้เฮา นี่จ้ะ ได้หัวปีหัวหนึ่งแล้ว หัวบักใหญ่ พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่น นี่จ้ะ เฮาสิตัดไปไว้ถ้ากินเนาะ กล้วยก็กำลัง ขึ้นอ่องก้องขึ้น อันนี้ เดี๋ยวถามมันอีกจักหน่อยเฮาจั่งตัดมัน มันยังบ่สุดอยู่ ต้นนี้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีอยู่จ้ะ อีกจักหน่อยจั่งตัดมันมันกำลัง เป็น ทางพี่ก็มีเดี๋ยวสิไปเอาหัวพุ่นเนาะ ยื้อได้บ่น้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ห่มดีดี จ้ะ บรรยากาศ อันนั้นก็เป็นกล้วยแล้วจ้ะเป็นหวีแล้วทางพุ่น ยังบ่ อันนั้นอยู่ยังบ่แก่ดีอยู่อีกจักหน่อย เนาะเดี๋ยว สิไปตัดหัวปีก่อน